โรสวาไรตี้ ขยี้ข่าว ดราม่าทุกเรื่องราว ที่นี่ทุกวัน
หาคนหายนะคะ ครบ 3 วันนี้แล้วนะคะ 3 วันแล้วเนี่ยเนาะ เออ 3 วันแล้วนะคะ ขึ้นอืดอยู่ใสเด้เนาะ นะ เราก็เขาเรียกอะไรนะ คิดไปต่างๆ นานาว่า มาสิไปอยู่ใสกัน พี่วราวุธบอกว่าอยู่รอรอ <laughs> อยู่โรงเรียน <laughs> คุณมาเรียนสวัสดีค่ะ นะ แต่หนูคิดว่า มันไปเข้าคอร์ส มันไปเข้าคอร์ส <laughs> เข้าคอร์สเจ้าสาว <laughs> แม่นบ่ มันไปเข้าคอร์สเจ้าสาวไหม เออ เรียบร้อยใช่ไหม พี่สุริพร รอรอคือเรียบร้อย <laughs> มันไปเข้าคอร์สเจ้าสาว เตรียมงานแต่ง นะ เขาก็ต้องไป เข้าคอร์สเจ้าสาวก็จะมีในเรื่องของอันลดสัดส่วน ทำผิวให้อะไร อันมันก็มีคอร์สของมันนะเนาะ เออ มันก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ การเข้าคอร์สเจ้าสาวนะ ไปปั๊บ ผิวหน้าให้มันเนียนเรียบ เออ นะ ทำสีผิวให้ขาวผ่อง เออ แม่นบ่ ทำส่วนที่มันแฟบให้มันตึง อะไรประมาณนี้นะ <laughs> ดูแล้วเหมือนมันเป็นบ้า <laughs> มันเป็นน่ะล่ะ เออ ไปรีแพร์แวะรีสอร์ท <laughs> สีสดเจ <laughs> พอรีแพร์เสร็จแวะรีสอร์ทเลยแม่นบ่ จ้ะ ไปฟอกผิวโบกหน้าใหม่ น่าจะใช่อยู่นะ เดี๋ยวจะมาในมาดใหม่นะ มาในรูปลักษณ์ใหม่นะจ๊ะ นะ <coughs> ใช้ขี้เถ้าผสมมะขามเปียกขัด <laughs> จ้ะ ถ้าเป็นลูกสะใภ้จีนเขาจะเอาเชือกถอนขนนะ บอกเอาด้ายไหมเนาะ เอาด้ายถอนบ่ เขาไม่เอาแหนบบ่ อย่างนางต้องลดวาจา <laughs> เออ ทำไมอ่ะ พี่รัศมี ทำไมเขาต้องเอาเชือกถอนขน ขนอะไร ขนหมอยนะบ่ เอาอีหลีบ่ ผู้ใดเป็นสะใภ้จีนเนี่ย แม่นอีหลีอยู่ติ ฮะ อันใช้เชือกถอนหมอยบ่ ขนอะหยังอ่ะ ขนอะหยัง ขน <laughs> เออ เตรียมเข้าคอร์ส ป่าสงวนก่อนดีไหม ไม่ โน <laughs> คืออะไรอ่ะ ใช้เชือกถอนขนน่ะ คิดได้นะ <laughs> เอา ในการงานแต่งงานน่ะ จุดที่จะต้องดูแลที่สุดคือจุดนั้นได ใช่ไหม เพราะว่ามันจะต้องใช้งาน <laughs> ข่อยคือลึกบ่ หนูคิดลึกเกินไป ขนแขนขนหนัก <laughs> ขอโทษ โอ๊ย ขอโทษค่ะ หนูคิดว่า ถ้าจะแต่งงานอ่ะ อันส่วนที่ต้องใช้และมันก็จะเป็นอุปสรรคมากมาย <laughs> ก็คือ ส่วนเดียวนั่นล่ะ เออ แล้วเราจะไปถอนทำไมขนแขนขนขาขน เออ แม่นบ่ ก็ต้องถอนขนตรงนั้นแม่นบ่ล่ะ <laughs> ไร้เดียงสาเกิน <laughs> เอา พี่มีฟู การที่จะแต่งงานกันนะ เขาก็ในคืนแรกคืนเข้าหอนะ เขาจะต้องใช้จุดตรงไหน เอา ถามก่อน เขาจะมาดมแขนดมอันนี้เหรอ ไม่นะ เขาก็จะต้องมีอันนี้กัน ใช่ไหม แล้วในส่วนที่มันเป็นอุปสรรค มันก็ต้องมีจุดตรงนั้นแหละ เขาต้องถอนออกไหม <laughs> เออ ข้อยคิดลึกเกินไปเนาะ อู ถอนออกแล้วมันสบาย มัน เออ จ้า เขาเรียกอิ่วขน เออ ใช้ได้กับแป้งจีน เขามีน้ำตาไหล หมายถึงทางญาติผู้ใหญ่ทางแฟน เขาจะเป็นคน ทางญาติผู้ใหญ่ทางผู้ชายใช่ไหม เขาจะอิ่วให้ใช่ไหม หรือยังไง บ่เป็นหยังค่ะ 18 บวกก็ได้ ตอนนี้อยู่กลางทุ่งนา <laughs> บ่ได้อยู่ใกล้คน <laughs> คุณพรหมณี <laughs> ขนหน้าเขาจะได้ เออ แม่นบอก โอ้ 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 ขนหน้าเขาจะได้เวลาแต่งหน้าแล้วมันจะได้เนียน โอ้ แม่นบอก หนูคิดลึกไป ก็ตอนมีงานต้องสวยโชว์แขกเหรื่อ ตอนเข้าหอจำเป็นต้องใช้ กันการเสียดสียาวนาน แม่นได้ เออ นะ ตรงข้างล่างเอาจอบ <laughs> เอาเครื่องตัดหญ้า <laughs> บ่แม่นไปซอยนานาแถวสุขุมวิทหรือเปล่า เฮ้ย ต้องปรึกษาอีเต้นะเรื่องนี้น่ะ อีเต้มันพาไปอันนั้นใดๆ เออ สปา ไปสปา สปาหอย เออ ทุกวันนี้เขาบ่ถอนแล้วค่ะ เขาใช้น้ำยาเอาค่ะ ใช้น้ำยา 15 นาที ลูบปล่อยไว้ เอาผ้าแห้งเช็ดก็หล่นหมดแล้วค่ะ ว่าซั่น พี่พิมพ์สวัสดีค่ะ ดำไม่มีวันนั้นจ้ะ โอ้ย มันเตรียมตัวไว้แล้วเด้ เขาบอกเดี๋ยวจะจัดงานแต่งให้สมศักดิ์ศรีนะคะ เออ แล้วก็จะมอบทะเบียนสมรสให้ด้วยนะจ๊ะ เขาว่ามาดิ ฝ่ายซ้ายนั่นบอกมา นะ เอาคิดเบิ่งแล้วศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีอีหยวกหน่อยซะมื้อใดล่ะ ศักดิ์ศรีมันหันหลายกว่าหมด <laughs> เออ นะ อันสิทธิก็หลายกว่าหมู่ <laughs> ค่ะ เออ มีแต่เรื่องระทึกใจ แถวเนเยาวราชมีคนรับทำค่ะ ใช่ไหมพี่ศิริกุล ผมมาเรียนรู้จ้า ก็เรียนรู้ด้วยกันนี่แหละ เรียนรู้ไปด้วยกัน มันจะยกน้ำชาเป็นบ่เนาะ อุ้ย มันก็ยกน้ำผลไม้แหละเนาะ <laughs> ยกน้ำผลไม้ กราบไหว้บรรพบุรุษ ไหว้ฟ้าดิน แม่นบ่ <laughs> เอาน้ำผลไม้มายกดอกชานั่นน่ะ เออ ศักดิ์ศรีแพงนะ ใช่ ยังมีผู้ชายดวงตกอีกนะ อู้ เขาไปว่าเขาดวงดีได้พี่สุริพร นะ โอ้ ซื้อเฮือนแถมซานเนาะ <coughs> หรือไปลาวแล้ว แว็กใช่ไหมพี่คนใต้ เจ็บได้แว็ก <laughs> ผมว่าไม่ได้แต่งมะ เจ้าก็คิดคือข่อยอยู่เนาะ เออ ข่อยก็ว่าบ่ได้แต่งดอก เรื่องมันแดงขนาดนี้แล้วคงไม่มีการแต่งหรอกมั้ง เออ เราเดากันพี่ทูชิว ว่าตอนนี้น่ะ เราน่ะเดากันว่า เรื่องชาวบ้านนี่มโนนิทานกันเพลิดเพลินแท้จ้า เว้าได้หมดมื้อหมดเว็น <laughs> นิทานชาวบ้าน เราเดาสถานการณ์กันจ้าว่าตอนนี้นะมันหายตัวไปนะ หนูนะคิดว่า อายคนบ่อายชาวบ้านชาวเมืองเขา โอ้ย ภาษีอายเขาให้ได้หน้าได้ตาเลยเนาะ ค่ะ เออ สถานการณ์ว่าตอนนี้มันไปเข้าคอร์สเจ้าสาว เออ มันไปเข้าคอร์สเจ้าสาว เออ มันที่มันหายตัวไป โผล่มาอีกทีขาวจั๊วะ หน้าเนียนกริบ คอยดูนะ <laughs> แม่นบ่ <laughs> เราต้องพูดเลยคิดแม่นบ่ นางหาเรื่อง <laughs> นะ คงอายแหละ เขาแฉขนาดนี้ เมื่อบ่มียางอาย ไม่มียางอายหรอกนะ รอดูนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มะรืนน่ะ เดี๋ยวโผล่มา โผล่มาอีก